นายหน้าระวังโดนหลอกใช้ใช่ไหมครับสำหรับหัวข้อนี้นะที่ได้มานั่นก็คือมันมีเคสอย่างนี้ครับนั่นก็คือว่าผู้ขายหลายคนเนี่ยเวลาที่เรียกนายหน้าไปทำงานให้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่อยากจะใช้สัญญา Exclusive เหตุผลเพราะอะไรรู้ปะ เหตุผลเพราะว่านายหน้าเนี่ยเวลาที่ทำงานให้บางครั้งเนี่ยไม่ได้ลงทุนค่าการตลาดจริงจังก็เลยไม่สามารถ report หรือรายงานผลลัพธ์จากการทำงานเนี่ยให้กับเจ้าของบ้านดูได้เจ้าของบ้านเนี่ยครับก็เลยกลัวกลัวว่าจะเสียโอกาส อันเนี้ยไม่ได้เรียกว่าหลอกใช้ เราเรียกว่าเจ้าของบ้านเนี่ยครับกลัวที่จะถูกนายหน้าเนี่ยเอาไปแล้วไปดองงานแล้วไม่ยอมขายให้ แต่มีอยู่ประเด็นหนึ่งที่เราอาจจะต้องระวังในขณะที่เราเป็นนายหน้า เราระวังเจ้าของประเภทนี้ไว้ครับ นั่นก็คือเป็นเจ้าของที่ชอบใช้นายหน้า เคยได้ยินไหม เจ้าของเนี่ยที่ชอบเรียกนายหน้าเนี่ยมาหลายๆคนแล้วก็บอกว่ามาเลยพี่ยินดีรับนายหน้า แล้วก็ให้นายหน้าเนี่ยเอางานของเราเนี่ยไปประกาศขาย สังเกตอะไรบ้างครับตอนนี้สังเกตไหมว่าหนึ่งในกลยุทธ์การตลาดของเจ้าของบ้านคือให้นายหน้าทำการตลาดให้โดยใช้รูปแบบของสัญญา Open Contract เกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ เกิดสิ่งหนึ่งก็คือนายหน้าเนี่ยครับที่เดินไปหาเจ้าของบ้านนะครับที่ประกาศว่ายินดีต้อนรับนายหน้าเพื่อให้เข้ามาช่วยขายบ้าน เจ้าของบ้านเนี่ยเขาวางไว้แล้วนะครับนั่นก็คือใช้นายหน้าเนี่ยครับเป็นตัวทุ่นแรงนายหน้าหนึ่งคนเนี่ยครับลงเว็บไซต์สองเว็บเว็บฟรีนะเสร็จแล้วลงเพจหนึ่งเพจเท่ากับว่าทำการตลาดเนี่ยอยู่สามช่องทางสองเว็บกับหนึ่งเพจแต่คุณลองคิดดูสิครับถ้าวันนี้เรามีนายหน้าเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบ คน คุณก็ลองดูเอาสามเนี่ยคูณเข้าไป ซึ่งก็จะเป็นช่องทางการตลาดที่เยอะแยะมากมายเลย เท่านั้นยังไม่พอนายหน้าเนี่ยครับจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม นั่นก็คือนายหน้าเนี่ยที่ถูก train มาหรือได้รับการเรียนรู้มา กับนายหน้าที่สองคืออยากจะทำดู YouTube บ้าง เห็นคนอื่นทำแล้วสำเร็จก็เลยเอามาลองทำบ้าง ก็เลยจะไม่ค่อยสนใจเรื่องของการทำสัญญาหรือการคัดงานสักเท่าไหร่นั่นแหละครับปัญหาก็เลยเกิดขึ้นนายหน้าเนี่ยครับที่กระโดดเข้ามาทำงานใหม่ๆเนี่ยก็จะถูกหลอกใช้โดยที่ตัวเองเนี่ยไม่รู้ตัว ดังนั้นเนี่ยจำไว้เลยนะครับว่าระวังถูกหลอกใช้หรือตกเป็นเครื่องมือของเจ้าของบ้าน ซึ่งเจ้าของอ่ะผู้ขายเนี่ยมีหลายคนมีเยอะมากๆมีเยอะมากพอที่เราเนี่ยครับจะเข้าไปช่วยเขาแล้วก็ลงทุนค่าการตลาดจริงจังแต่ หลังจากที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมครับว่าไม่ใช่เพียงแค่เจ้าของนายหน้าเขาจะต้องทำตัวให้ดีด้วย เพราะว่านายหน้าบางคนเนี่ยทำงานแล้วไม่ยอมรายงานหรือบางครั้งเอางานไปแล้วไม่ยอมทำอะไรให้เลยนะครับ